เอาละฮะไม่ต้องรอคอยกันอีกต่อไปนะฮะมาพบกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเหล่านักแสดงมนต์รักลูกทุ่ง 2567 นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับเปิดตัวให้ยิ่งใหญ่กันโอ้โห
ชอบความนั้นนนเปิดให้มากเลยอ่ะ
ลงเสียงปะโคตรลงเสียงเลย
ยิ่งใหญ่เลยนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างจะออกอากาศวันนี้เป็นตอนแรกแล้ว
ถามความรู้สึกกันก่อนดีกว่า
อันนั้นยังไง
ชาลอตเลยชาลอตรู้สึกยังไงบ้าง
มาเลย
ไม่ต้องมาจับหนู
เริ่มกันเลยเหรอ
ตอนเข้ารายการเขาทะเลาะกันนิดหน่อยครับสอง
จริงเหรอ
เขาตีกันเรื่องเกม
คำถามว่าอะไรคะ
อยากรู้คืออะไร อยากรู้ว่าเรื่องอะไรที่แบบไม่แก้เงินคืออะไรยังไง
งั้นเอาก่อนเอาเรื่องนี้ก่อน
ยังไง
ละครนะคะออนวันนี้นะคะทุกคนค่ะเวลา 4:45 นะคะทางช่อง 3 ค่ะใช่แล้วก็เดี๋ยวปิดรายการเลย
อย่าเพิ่ง
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมคนจะได้ดูเราในเวอร์ชั่นของแบบ
ไม่ต้องมอง
ในละครแล้วก็ตีกันเยอะแล้วตอนจริงอย่าเพิ่งตี
ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกในชีวิตแล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับทางช่อง 3 ค่ะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ครับ
แล้วมิวล่ะฮะมิวล่ะฮะ
เป็นไง
ดีใจเหมือนกันครับ ดีใจที่
ตั้งแต่ตอนนี้
ข้างหลังคือแอบ
เราเพิ่งรายการแรกเองนะ ตอนนี้
ทั้งวันนะ
อยู่ทั้งวัน ก็ดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าทุกคนก็ตั้งใจทำงานมากันหลายเดือนแล้วก็ได้ on air วันแรกแล้วก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้มา8ท่านด้วยกันนะฮะเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวก่อนดีกว่าเริ่มจากทางนี้ก่อนเลยฮะ
สบายดีสวัสดีครับเทเลอร์ศรีสมบัตินะครับเป็นนักแสดงจากประเทศลาวครับ
คิดก่อนตัวท้ายด้วย
รับบทเป็นอะไรฮะ
ช่วยถือ
รับบทเป็นธรรมลักษณ์ครับ
ธรรมลักษณ์นี่เป็นใครอะไรยังไงในเรื่อง
ธรรมลักษณ์จะเป็น
เป็น
เอาละเช้าไงรวยนักเรียนดีกรีนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้างในจิตใจกว้างโบโลเลอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะพูดไม่ค่อย
กว้างโบใช่ไหม
ไม่สันทัดใช่
จิตใจโลเลอะไรอย่างเงี้ยแบบมีหลายใจ
อ๋อก็คือไปจีบเขาไปสนใจเขาด้วย
แต่จริงๆตัวเองมีเมียอยู่แล้ว
จริงๆ
มีเมียคือ
หนูนี่แหละใช่มาต่อเลย
ต่อเลยต่อง่ายๆเลยค่ะสวัสดีค่ะเปียโนสรันพรนะคะในเรื่องรับบทเป็นฤทัยค่ะก็เป็นคู่กับธรรมรักษ์ เป็นผู้หญิงที่อยู่ในเมืองกรุงแล้วก็เป็นไอดอลของสองสาวบุภากับทองกวาวนะคะก็เป็นสวยเลิศเชิด ฉลาด แต่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักคนนี้ก็จะนอกใจเราตลอดแล้ววันหนึ่งเราจับได้เราก็เชิดค่ะ ใช่ ไม่ง้อหรอก
สาวแกร่ง
ใช่สาวแกร่ง
จบเรื่อง
มุมมองความรักหนึ่งอันนี้ก็อีกมุมมองความรักหนึ่งของคู่เราคู่นี้แหละฮะ
ครับผมท็อปนารากรครับรับบทเป็นผู้หมวดน้อยครับเป็นตำรวจที่ ค่อนข้างจะเป็นคนดีหรือเปล่า เป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนดีครับที่แบบว่า ชอบสาวชอบสายใจมากทำทุกอย่างเพื่อคนนี้คนเดียวเลยอย่างเงี้ยครับ
ตามจีบ
เอา เลยสีเขินจริง
เขินนะตาแดง
นี่มีแฟนคลับคุณท็อปนรากรมา say hi สวัสดีผ่าน
เขาบอกว่า
ด้วยนะ
พี่ท็อปนรากรเขาเป็น
เป็นอะไร
เป็นหมอลำค่ะ เป็นหมอลำชื่อดังระเบียบวาทศิลป์นะ ทุกคนก็แบบอาจจะแบบคุ้นหน้าคุ้นตาใช่ไหม
บอกนะว่าโชว์เมื่อคืนด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดูออก
ก็ผมถามน้องว่าปกติเนี่ยเวลาแบบเนี้ยได้ตื่นมาทำงานไหมบอกไม่เคยเลยเพราะว่าต้องทำงานตอนตั้งแต่มืดยันเช้านะ
เวลานอนครับเวลานอน
คือแบบเมื่อคืนก็เล่นที่กรุงเทพ
ที่รังสิต
พี่รู้เพราะว่าเมื่อคืนพี่ก็อยู่หน้าเวที
เมื่อคืนอะในเฟซเอยในไอจีแบบไปกันเยอะมากเลยงงมากเลยเห็นในเนี่ยเป็นดูระเบียบวาทศิลป์
ใช่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขวัญปิ่นทิพย์อรชรนะคะ ในเรื่องก็รับบทเป็นสายใจค่ะ สายใจก็จะเป็นผู้หญิงที่รักพี่คลาวมาตั้งแต่เริ่มแล้วนะคะ เบะปากทำไมคะเบะปากทำไม
เรียกว่าเป็นตัว conflict อะเนาะ
ก็ conflict กันกับน้องทองกวาวเขานะคะ ก็จริง ๆ สายใจเนี่ยเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสจิตใจดีค่ะ เป็นคนขยันทำมาหากินมาก แล้วก็รักพี่ขาวมาก คือเราก็จะมี ทองกวาวคนเดียวแหละที่เป็นคู่ปรับ ซึ่งเราไม่ชอบเขาเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นมารหัวใจแค่นั้นเลย ส่วนอื่นๆก็คือเราก็เป็นคนดีฮะ
จิตใจดีนี่ใครบอก
รู้สึกเอง
แต่ว่าในบทเราก็จะมีแบบมีเป็นฝ่ายทำร้ายเขาหรือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่นะไม่นะ ไม่นะเธอ
ติดตามว่าใคร
เราติดตามดีกว่า ใช่
นะแต่เดี๋ยวคนอื่นเขาว่าไงเดี๋ยวว่ากัน
ใช่ค่ะ แล้วก็จะคอยมีหมวดน้อยมากวนใจบ้างเพราะเขาก็แอบชอบเราแต่
ใช้คำว่ากวนใจด้วย
กวนใจในเรื่องมากวนใจแต่เราคือชอบพระเอกเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงต้องติดตามค่ะ
ฟังแล้วน้อยเลย
จบ
เอามาทางนี้บ้างครับผม
เดี๋ยวค่ะ
เอาข้ามเลยเหรอ
คุณพระเอกไงปิดไง
อะไรก่อนอะไรก่อน
ไม่ใส่แว่นมา
สวัสดีครับผมแว่นรับบทเป็นคีมอนนะ คีมอนรับบทเป็นแว่นครับผมนะครับผมก็ตัวละครตัวนี้ก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วครับผมก็ตัวละครในเรื่องใส่แว่นครับวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นเป็นคนดีครับจริงๆดีกว่าพี่ขาวอีกครับผมครับ
ใครบอกใครบอก
ผมบอกเนี่ยแหละ
เมื่อกี้มองแปลกๆ
แล้ว character ของแว่นจะยังไงจะโกโก้หรือว่าจะยังไง
ก็จะเป็นโกโก้ ป่วนๆกวนๆน่ารักแอ๊บแบ๊วสดใส ตะมุงตะมิงปักจู่ตลอดเวลา
ครบแล้ว ครบเลย
มีอะไรไม่ดีบ้างแว่น
ไม่มี คือจริงๆแล้วอะเรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนชื่อจากมนต์รักลูกทุ่ง 2567 ก็จะเป็นแว่น The Series
จบแล้วจบ
เดี๋ยวดู
เคลมเรื่องเลย
คู่คนที่แว่นชอบกันดีกว่าครับ
นี่
มา
ส่งมาขนาดนี้
นี่ยังไม่เลิกตีอีก
ในละครก็ตีใช่ค่ะพี่ในเรื่องก็ตีตอนนี้ก็ตี ค่ะก็สวัสดีค่ะเปากิ่งการค่ะรับบทเป็นน้องบุปผาค่ะแสนซนก็เป็นคนตลกตลกนิดนึงบ้าบอ
ชาลอตหันควับ
เธอหันเลยเหรอ แสนซนไง
ครับหนู บุปผาแสนซน
อ๋อเขาก็มีป่ะวันนี้มีแบบ แสนซน ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวหยุด ไม่ก็ในเรื่องก็เป็นคนตลกค่ะก็ละเริงแจ่มใสเนาะ
แล้วยังไง
อย่าหัวเราะดิ
กับเขาเรายังไงกับเขาเรา
หนูก็รักเขาแหละ ในเรื่องก็รักแต่แบบตีเก่งอะไรอย่างงี้ใช่ ตีจริงค่ะอันนี้ก็แบบ
น้องไม่เคยเบามือกับผมเลย
ใช่ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะตัวละครบุปผาอะ นางเอก
เอาละเอาละทองกวาวทองกวาว
นี่เอาคน
สวัสดีค่ะ Charlotte Austin นะคะรับบทเป็นทองกวาวค่ะก็จะมี character ที่แตกต่างจากเขาเรียกว่าเวอร์ชั่นเก่าๆตรงที่ว่าจะแสบขึ้นซนขึ้นซ่าขึ้นแก่นขึ้นเปรี้ยวขึ้นแซบขึ้นค่ะ
แปลกคือยังไงเราจะสู้เหรอ
สู้ค่ะสู้ สู้กับนางคนนี้ค่ะ
ไม่ใช่ว่านางคนนี้เลยเหรอ
แต่ว่าตอนจบคือ นี่นะรักกัน
เราบอกตอนจบกันแล้ว
บอกเลย
คิมิโนโตะเลย
บอกตอนจบเลย
สู้ในที่นี้คือเราต้องสู้เพื่อความรักเราด้วยป่ะกับครอบครัวเราด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะสู้กับแม่ก็คืออารมณ์เหมือนแบบว่าเด็กดื้อรั้นกับแม่กับพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สู้กับสายใจคือใครมายุ่งกับพี่เขาไม่ได้เลย
พี่เขาถึงเวลาแล้วค่ะ
ครับผมก็คือผมรู้สึกว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยทองกวาวกับบุปผาเหมือนสลับ character กัน
ต้องย้อนความอย่างที่มิวบอกว่าก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าเวอร์ชันกันก่อนอ่ะทองกวาวก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนเรียบร้อยถูกกระทำตลอดร้องห่มร้องไห้กลางทุ่งนาแล้วก็บุปผาเนี่ยจะลุยแทน
ใช่
ผมบอกเลยบุปผาเรียบร้อยทองกวาว
จริง
อันนี้เขาปรับเพราะ character เราหรือว่า
เรา
ไม่คือด้วยความเป็นเวอร์ชันใหม่ด้วย ก็เลยอยากให้ character มันแตกต่างครับผม กลับมา
2567 แล้ว
ผู้หญิงก็สู้คนได้
ใช่
เราสู้เพื่อความรัก
แล้วพี่ฟ้าล่ะเราสู้เพื่อความรักเราไงบ้าง
สู้ทุกอย่างเลยครับผม แต่ว่าอาจจะสู้ไม่ทันเขา <laughs> ในเวอร์ชันนี้เขาไปก่อน
อย่างที่บอกว่ามนต์รักลูกทุ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนกึ่งเป็นละครเพลงเลย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละคนก็น่าจะได้รับอีกหนึ่งทักษะ ในการ แสดงละครเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการร้องเพลง
ก็คือเป็นนักร้องกันเกือบหมดเลยวะนี่
เงียบ เงียบ
เมื่อกี้แอบเห็นนางเอกมองพื้นค่ะ
ไม่เป่านักร้องอ่ะทอมนักร้องไม่ ชาลอตร้องปะวะ
ร้อง น้องร้องเพลงพอนะครับ
ทำไมทุกคนถึงชี้เป้ามาที่หนูล่ะคะในเรื่องของร้องเพลง
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องร้องเพลงหนูอย่างนี้แล้ว
น้องถ่อมตัวครับจริง ๆ แล้วเนี่ยทางผู้จัดทางทีมงานทางผู้กำกับเขาคัดมาแล้วว่าใครร้องเพลงได้ ถ้าร้องเพลงไม่ได้เล่นเรื่องนี้ไม่ได้ครับ
จริง
โอ้โหมาเลยเห็นไหมล่ะ ไม่แต่เรา
น้องดีใจน้องดีใจ
เรื่องรับไปกี่เพลง
รับกี่เพลงเหรอพี่เพลง
เรากี่เพลง
มีเพลงเดี่ยวค่ะ เพลงคู่แล้วก็เพลงรวม
เพลงเดี่ยวสองเพลงนู่นไม่ใช่เหรอ
ของเพลงช้าด้วยใช่ไหม
มีเพลงช้าไง
นาปาร์ตี้แล้วก็ตามสัญญา
แล้วก็รักเธอที่สุดไงสามเพลง
สามเพลงสามเพลง
ผิดตรงไหน
ไปสามเพลงด้วยกันนะฮะสำหรับเรื่องนี้
ร้องไม่ดีเขาไม่ให้ร้องหรอกตั้งสามเพลงอ่ะ
เออ
แสดงว่าร้องดีมาก
อยากฟังเลยอ่ะพูดอย่างเงี้ย
มันช้าไป
แปะมาเลย
เราเล่น
ถ้าอยากฟังก็สามารถไปฟังได้ช่องทาง YouTube ของไผ่ร้อยกอค่ะ ปั่นวิวให้ด้วยนะคะ
ฟังมาก
แล้วมิวล่ะฮะมิวกี่เพลงฮะ
ของผม4เพลงครับ4เพลง มี
ตบมือ
ไม่รู้ตบมือทำไมไม่รู้
มีอะไร
มีเพลงเดี่ยว2เพลง แล้วก็เพลงคู่กับชาลอตแล้วก็เพลงรวมกับทุกคนครับผมก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์ร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อน ก็ต้องฝึกเยอะเหมือนกันครับ
คนอื่นๆล่ะฮะมีแจมแจมร้องเพลง
ก็จะเป็นเพลงที่เรารู้จักกันมาในยุคเก่าๆนะครับที่เราเคยได้ยินในเวอร์ชั่นของมนต์รักลูกทุ่งเรื่องเก่าๆตัวละครตัวไหนเขาร้องเพลงอะไรก็จะร้องเพลงนั้นรวมถึงมีเพลงใหม่ๆที่ create ขึ้นมาด้วยก็เนี่ยทุกคนในที่นี้มีเพลงกันหมดเลย
ใช่แล้วก็รวมทั้งเอาเวอร์ชันเก่าเนี่ยมารีเมคใหม่เอามารีมิกซ์ใหม่หรือว่าเปลี่ยนทำนองใหม่แล้วพวกนี้ก็มีเหมือนกันครับผม
10 หมื่นชื่อเพลง
ใช่10 หมื่น 10 หมื่น
มีฮะ
มีแล้วก็มีแบบมีความพิเศษคือเหมือนมีใส่ท่อนแรปเข้าไปในนั้นด้วยให้มันเข้ากับสมัยปัจจุบันอะไรใช่ครับ
ปีใหม่ขึ้นอะไรอย่างงี้นะฮะ พูดถึงผู้กำกับฮะเป็นไงบ้างฮะ
น่ารักพี่รวย
พี่รวยเขาบอกว่าทำมาแล้วถึง2เวอร์ชันเลยนะมนต์รักลูกทุ่ง
ใช่นี่เป็นเวอร์ชันที่3ของเขาใช่ไหมเวอร์ชันที่3ของเขาเลยครับผมก็
เป็นยังไงบ้าง
ประสบการณ์กันดีเนาะ
ใช่ทุกอย่างผ่านไปเร็วมาก
มีความสุขครับแกเป็นคนอารมณ์ดียิ้มง่ายๆแล้วก็ รู้สึกว่าแบบทำงานด้วยแล้วผ่อนคลายพี่ที่สำรวยกันวัยรุ่นอ่ะ แกวัยรุ่นแกแบบเหมือนนักเลงเก่าเหมือนกันนะ
นักเลงไหนคุณขยายความคำว่านักเลงเก่าให้ทุกคนฟังสิครับ
ก็เดี๋ยวคืนนี้รอดูแล้วกันครับคุณจะเห็นพี่สำรวยเต้นอยู่หน้าเวที
จริง
จริง
เหรอ
ทุ่มสุดฤทธิ์มาก
รวมทั้ง เราผู้จัดเราก็เต้นด้วยนะครับผม
ทุกคนเต้น
ทุกคนเต้นหมดเลย
อันนี้เกณฑ์กันมาทั้งค่ายเลย
ต้องจับตาดูดีว่าจะมีใครบ้าง
ใช่มันเป็น Easter egg ตั้งแต่
Easter egg
Easter egg ครับผมรอติดตามได้เอาเป็นไงบ้างคนอื่นพูดถึงบ้างสิ
พี่ท็อปเมาพี่ท็อปเมา
คนที่ออกอีเวนต์น้อยที่สุด
ท็อปนี่ละครเรื่องแรกปะ
ละครเรื่องแรกเลยครับก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคนคือแบบผมเป็นหมอลำผมติดตามแล้วก็รู้จักทุกคนอยู่แล้วสำหรับพี่สำรวยก็ทุกคนจะบอกผมว่าพี่แกดุมากผมเก่งสุดๆเลยแต่แรกแต่พอได้คุยปุ๊บแกก็ relax นะครับแล้วก็อย่างที่บอกเหมือนนักเลงเก่าที่ดูเก่าวิชาดีครับ
เออมันต่างกับเราที่ entertain อยู่บนเวทีแล้วแบบต้องมาแสดงอย่างนี้เป็นไงบ้างฮะ
พอมาเป็นมาแบบได้รับบท นักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ต่างครับเพราะว่าอยู่บนเวทีก็มันไม่ได้งานละเอียดขนาดนี้ครับผมก็เล่นเล่นหัวหัวได้บนเวทีแต่ว่าอย่างนี้มันต้อง
เล่นเลยนะคะเล่นเลยนะคะ
เล่นเล่นหัวหัวหมายถึงว่าแบบก็ไม่ได้แบบเป๊ะ100%เนี่ยครับ
เล่นเล่นหัวหัวขำๆปะ
เพราะเวลา
เล่นเล่น
ขำๆเพราะเวลาเล่นหมอลำเนี่ยก็เหมือนผมเล่นละครเรื่องนึงอยู่แล้วบนเวที
อะไร
ประมาณนั้น
อยู่บนเวทีเล่นเล่นหัวหัวเล่นอะไรกัน
เล่นหัวเราะไปเล่นไป
มันเป็นคำศัพท์อีสานครับอีสาน
นะฮะ
ประมาณนั้นครับผม
แล้วทางเราล่ะฮะ มี
มาพี่เลย
ยังไงบ้างได้โชว์ศักยภาพอะไรบ้างคะในเรื่องนี้นอกจากการแสดง
สำหรับเรื่องนี้ก็ได้เรียนอะไรใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆอย่างเช่นต่อยมวย
เดี๋ยวช่วยแปลโอเคต่อยมวย
<laughs> ต่อยมวยกับพี่มิวอะไรอย่างเงี้ยก็หลายอย่างหลายอย่าง เพราะว่าอยู่ที่ลาวอ่ะผมไม่ได้รับ บทที่มันบวกขนาดพร้อมแบบว่าปะทะตลอดอะไร
อ๋ออยู่ที่เราเป็นนักแสดง
ใช่เป็นนักแสดงที่ลาวด้วยเหมือนกันใช่ครับแต่ส่วนมากจะรับบทเป็นคนสุขุม gentleman สุภาพเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่บทธรรมรักมันจะแบบพร้อมบวกพลิก character ไปเลยพร้อมปะทะทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอมา นี้ก็จะแบบ สู้ๆห้าวๆหน่อย
ใช่
เจ้าชูด้วย
เจ้าชูด้วย
เจ้าชูด้วยยากไหมฮะเจ้าชู
มันต้องมีสายตาแบบแพรวๆอ่ะมันต้องแบบตลอดเวลา
ที่แรกเขาทำไม่ได้
ไม่ได้
ตอนแรกเขาบอกว่าโนพี่เจ้าชูไม่เป็นอ่ะ
ไปถามคนนู้นนะใช่ไปถามคนริมนู้นให้สอนอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่
เราเจ้าชูไม่เป็น
ไม่ใช้เวลา แบบ
หนักมากในการ
กับ
เวิร์กช็อปในแบบว่าใช่
ตอกแตกเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลา
เวิร์กช็อปเยอะมากในการที่จะทำให้ character ตัวนี้มันชัดในพี่เขาเพราะว่ามันค่อนแตกต่าง
แตกต่างมากแต่ว่าผมชอบ character ธรรมรักครับ ได้แสดงบทใหม่ๆเลย
เรื่องนี้นักแสดงเยอะมากใช่ไหมฮะนอกจากเราแล้วมีอีกเยอะเลยใช่ไหมฮะ
40,000 กว่าคนนะฮะ
โอ้โห
เพราะเราถ่ายทุก location เลยเราใช้นักแสดงทุกคน
พูดถึง location ลงนากันเยอะแค่ไหน
โหบ่อยพี่เป็นชีวิตประจำวัน
เรียกว่าเป็นโล
ใครที่ต้องอยู่แบบท้องทุ่งท้องนาเยอะสุด
จิ้มเลย
ก็น่าจะเกือบทุกคน
จริงเหรอ
คนนะ
ก็เกือบทุกคนนะฮะเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมด
อ๋ออันนี้อยู่เมืองกรุงซะส่วนใหญ่ใช่ไหมอันนี้จะอยู่ท้องทุ่งท้องนา
เด็กจริง
หลายคนจะรู้ว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะชื่ออะไรนะฮะน้องควายในเรื่องอะฮะ เป็นยังไงฮะ มิวต้องเข้า
ก็แพงดีครับ
แพงจริงเหรอ
เขาบอกราคาหลายสิบเลยอะ
จริงเหรอคือมันต้องเป็นที่เขามีความสามารถด้วยหรือว่าไงฮะ
เขาก็นอนหลับยากอยู่นะ
ก็นี่ไงถือว่า
คือเน้นสวยคือเน้นสวย
เน้นสวย
อ๋อเน้นสวยทรงสวย
ควายเผือก
สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิง
คุมยากนิดนึง
ใช่ไหม
วันนั้นใช้เวลาทั้งวันเลยเนาะถ่ายกับพี่โก้เขาอะ
แล้วมิวต้องมีขึ้นขี่อะไรอย่างงี้ไหม
มีครับตอนแรกคือพี่รวยเขาอยากให้ผมอะขี่พี่โก้เนี่ยต้องการให้เหมือนใช้คำว่าขับแล้วกัน <laughs> ขับพี่โก้จากทุ่งนาแล้วเข้าไปในคอกอะไรเงี้ย
เขาเรียกขับควาย
ขี่ควายถูกแล้วค่ะ
ขี่ควาย
รายการที่แล้ว
เดี๋ยวงานชลบุรีแข่งขับควายไม่มีนะคะเขาแข่งขี่ควายกันค่ะ
แล้วก็หมายเลขหนึ่งขับไปแล้ว
ไม่แล้วถึงเวลาจริงคือเขาไม่ใช่แบบเหมือนไม่คือไม่ใช่สัตว์ที่ถูก train มาในการแบบขี่ไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยครับผมก็ทำให้แบบเราไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ไงสมมติเราขี่ปุ๊บเขาอยากกินหญ้าก็ลงไปกินหญ้าแหละจุดท้ายถึงเวลาจริงก็ไม่ได้
แล้วมีซีนที่ต้องแบบเนี่ยเราสองคนต้องนั่งหลังควาย
มีไหมมีไหมซีนคลาสสิกพวกนี้มีไหม
คลาสสิกอ่ะ
คือตอนแรกเขาจะให้นั่งด้วยกันครับ แต่เดี๋ยวมันจะไม่มีใครจูง <laughs> แล้วเดี๋ยวเขาจะไม่ไป ก็เลยกลายเป็นว่าทองกวาวนั่งบนควายแล้วผมก็เลยแบบลากเอา
แล้วทองกวาวขับควายเป็นไงบ้าง
ขี่ควายเป็นไงครับ
เนี่ยติดแล้ว
ตอนแรกกลัวควายค่ะ แต่ว่าเหมือนพอเจอพี่โก้แล้วน่ารัก คือดูไม่ดื้อไม่ซนอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าโดนฟาดมาทีหนึ่งหางพี่โก้ฟาด
จริงเหรอ
ใช่เจ็บมากอันนี้ เพราะว่าไปยืนอยู่อ่ะสนเป็นพี่โก้ใช่ไหม
โกรธแค้นคือโกรธ
อันนี้คือทองกวาวของแท้ในเรื่องแน่ๆเลยเนี่ย
อ่ะสมมติตรงนี้เป็นพี่โก้อย่างเงี้ยแล้วพี่มิวอยู่ตรงนี้คือพี่คลาวอยู่ตรงนี้แล้วก็ทองกวาวแล้วก็กำลังแบบกอดกันอยู่แล้วเหมือนกอดนานเกินมั้งพี่โก้ก็สะบัดหางแปะโอ๊ะ
จริงเหรอมันฟาดอย่างเงี้ยเหรอ
ฟาดเสร็จแล้วเดินไปเลย
จริงเหรอ
ความแสบของพี่โก้แต่ว่าน่ารักค่ะน่ารักคนแข็งนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร
เห็นบอกว่านอกจากพวกเราแล้วก็ยังมีพี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่
เห็นบอกว่าเป็นนักแสดงในยุค 90 มากันเยอะเลยใช่ไหมฮะ พี่ต้อมรัชนีกรอันนี้รับบทเป็น
แม่หนูค่ะ
โอ้โหเขาก็
เหมือนพี่ต้อมบอกว่าเหมือนคายตะขาบให้ผิดคน จริงๆต้องขายให้คนนี้ด้วยบุปผา
แต่จริงๆก็คือบุปผาเวอร์ชันแรกใช่ไหมครับ
ที่ดูเรียบร้อยดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ขายผิดเลย
ใช่
บอกว่าลูกแซ่บมาก
แล้วคือในเรื่องคือไม่รู้ว่าเขาไป cast อะไรยังไงนะ แต่คือเหมือนแม่ลูกกันจริง ๆ มาก ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือว่าแบบคำพูดท่าทางเนี่ยคือเหมือนกันมาก จนแกก็แบบว่าเราก็อินไปด้วยเวลาเล่นกับแกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพ่อล่ะฮะอยากรู้พ่อมากเลย
พ่ออย่างฮา
จะบอกว่าทุกครั้งที่เข้าฉากกับพี่แจ็คนะ ไม่เคยได้แบบว่า take เดียวผ่านเลย แกจะชอบแบบเสริมมุกอะไรมาท้ายตลอดแหละให้เราขำอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะแบบก็จะแบบมีลูกตบตัวท้าย
ไม่แต่คุณพ่อต้องดุหน่อยไหมเหรอต้อง
หมู คือถ้าสมมติว่ากล้องรับหน้าหนูอย่างเงี้ยเล่นกับพี่แจ็คอะ หนูอดกลั้นอดทนมากเลยนะ เพราะว่าพี่มิวจะอยู่หลังกล้องแล้วก็จะหัวเราะแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยเอาคืนเวลา พี่กล้องรับพี่มิวหนูก็จะแบบพ่อเล่นมุกอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนี่อะไรเงี้ยแกขำแล้วแกก็ขำแล้วแกพูดว่าอะไรนะตรงที่ว่าไปงานอะไรเนี่ย
อันไหนอ่ะ
มีลูกขยี้ของเขาอะเนาะ
ใช่เขาจะมีตลอดนะครับหยอดเรื่อยๆหยอดเรื่อยๆ
ลูกแถม
เดี๋ยวต้องเก็บไว้ต้องเก็บไว้
ไม่เก็บไม่เก็บ ไม่เก็บ
ไม่เก็บแล้วเหรอ
ไม่เก็บด้วย
แกเที่ยวอะอย่ามายุ่งหรือสักอย่างอ่ะอย่ามาลุ่มล่ามสักอย่างอะอย่ามาลู่ลู่อะไรกับ อย่ามาลู่ลี่กับลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยคือ
ลี่กับลูกสาวใช่ไหม
แล้วหนูขำประมาณ5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแบบตลกมากลุ่มล่าม
ว่าลูลี่
เดี๋ยวอันนี้ละครตลกหรือเปล่าคะ
ตลกแหละผมว่า
ไม่มันมีแนวไหนบ้างอ่ะมันคือปกติเราเส้นเรื่องมันจะเป็นละครเพลงที่แบบดราม่าอะไรอย่างงี้
ทุกแนว
ผมว่าพาของเวอร์ชันเนี้ยจะค่อนข้างไปทาง rom-com ครับ คืออยากให้คนดูที่ได้มาดูเนี่ยรู้สึก happy และมีความสุข แล้วก็ได้ สัมผัสกลิ่นอายของความเป็นไทยทั้งแบบทั้งพื้นบ้านด้วยทั้งในเมืองด้วย แล้วก็ได้ฟังเพลงลูกทุ่งด้วย ก็คิดว่าคงจะ happy กันครับผม
เราได้เห็นแล้ว
ตบกลับมา
กลิ่นอายเก่าๆอะครับ
กลิ่นอะไรครับ
แต่ว่าเราก็ปรับปรุงให้มันมีความทันสมัยขึ้น เหมาะกับยุคใหม่ที่แบบว่าต้องการอะไรที่มันย่อยง่ายขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้ว บอกสิ่งที่ไม่ควรพลาดหน่อย EP 1คืนนี้
EP 1จะได้เห็น
ไล่กันไปทีละคนเลยไหมไปทางนู้นก่อนไหม
มอบโจทย์อีกแล้วมอบโจทย์อีกแล้ว
ไม่ เรารวบให้
เอาผมก่อนเหรอ
EP 1เราจะได้เห็นอะไรบ้าง
ผมไม่รวบแล้วกันครับ เพราะว่าผมสั้นนี่
นี่นางเอกลุ้น
อ่ะสำหรับคิมนะคิมว่า
ลุ้นว่าจะเล่นอะไรเหรอ
ลุ้นว่าจะ
ไม่รู้ว่าจะรวบยังไง
ผมเป็นคนรวบเหรอ
ใช่
เออรวบเลย
คนเดียวเหรอ ก็สำหรับคืนนี้นะครับผม EP 1เนี่ยทุกคนเตรียมรอคอยเลยครับสำหรับใครที่แบบว่าคิดถึงมนต์รักลูกทุ่งนะครับในเวอร์ชันนี้มนต์รักลูกทุ่ง 2567 สนุกครบรสแน่นอนครับ ยังไงก็ฝากพวกเรารวมถึงมนต์รักลูกทุ่ง 2567 ด้วยครับ สนุกแน่นอนอย่าลืมดูคืนนี้4ทุ่ม15
เอาเว้ย พอกี่โมงนะคะ
4ทุ่ม45ครับผม
ทางช่อง 3 นะคะ กด
33 ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะครบรถยังไง
ทุกวันศุกร์
เรื่อง
ผมรู้ยังไงผมรู้ยังไง
ให้ผมรวบ
อ่ะอยากรู้แบบเอ้ยแบบเปิดเรื่องมามันจะ feel ไหนยังไงอะไรอย่างนี้เลย
เปิดเรื่องมาก็จะเริ่ม เป็นงานวัดเลยค่ะ เป็นแบบว่าย้อนอดีต ย้อนวันวานอะไรเงี้ย อ๋อพระเอกเดินลงรถเมล์ค่ะ
ทิ้งกระเป๋าลง
ทิ้งกระเป๋าลง เสร็จแล้วก็เดินเดินเดินเข้าไปที่งานวัด แล้วก็อยู่ดีก็ขึ้นไปร้องเพลง
โอเคจบค่ะ
จบแล้วจบอีก
เบรกแรกจบไปแล้ว
ไม่ได้ดูแล้ว
เอาตรงยังไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไง ยังไม่เห็น
ผู้ใหญ่เขายังไม่ให้พวกเราดูก็อยากให้พวกเราดู
พร้อมๆกันเลยทีเดียว
ใช่
แต่ถ้าสมมุติแบบ ลุคที่แบบเราเห็นแบบเมื่อก่อนที่แบบผมจะงงจะงอยอะไรคือเราจะเห็นใน EP 1วันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้เลยค่ะ ประกวดนางงามค่ะวันนี้
ก็ต้องมาลุ้นกันว่าสองสาวนี้ใครจะรับมงไป
คือฟาดกันไฟกันตั้งแต่ EP 1เลยใช่ไหมฮะ
ใช่เปิดตัวแบบประกวดสาวงามบ้านทุ่ง
พี่ขาวก็จะแบบมาเลย
ชุดแดง ชุดแดงลุยทุ่งนามาเลยครับผม
ไม่รู้ว่าผ่านพี่โก้ไปได้ยังไงเหมือนกัน
มีควายไม่ขวิด
ควายตัวเองไงเราไม่
อ่ะก็ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับมนต์รักลูกทุ่ง 2567 คืนนี้ตอนแรกนะฮะ4ทุ่ม
45 นาทีนะฮะ ก็เฝ้าหน้าจอรอชมกันได้เลยนะครับ
มีใครจะอ้อนแฟนๆหน่อยไหมเอาเราอ้อนแฟนๆให้ติดตามกันหน่อยไหม
พี่หมิวพี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อป
เอ้ยไม่อย่างนี้อ้อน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 ทุกคู่เลยดีกว่า อันนี้ก็ได้ทางแฟนฝั่งทางแบบทางลาวด้วยทางนี้ด้วยไง
เว้าเล่าเลย
จังไดก็ฝาก แฟนๆชาวลาวไทยติดตามละครมนต์รักลูกทุ่งเด้อเพราะว่านักแสดงทุกคนรวมทั้ง trailer และก็ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกคนเฮ็ดเต็มที่ทุ่มเทแบบ สุด ชีวิตสำหรับผลงานตัวนี้ก็หวังว่าทุกคนที่เบิ่งมนต์รักลูกทุ่ง 2567ก็สิม่วนแล้วก็เพลิดเพลินแล้วก็ happy enjoy ไปกับละครของพวกเราเด้อ
เย้ ขอบใจ คือกันเด้อโอเค
คือกันนะ ง่ายเลยนะ คือกันนะ
ให้พี่ท็อปดีกว่า
งั้นเราฝั่งอีสาน
มอบโจทย์
ที่ดูหมอลำ
ครับผม อันนี้กับพี่น้องไทยอีสานบ้านเฮา ครับผมกะฝากติดตามละครของทุกคนครับ ทุกคนก็เต็มที่รับรองว่าสิมวนซืนบ่แพ้หนาหันหมอลำเลยครับผม
ไปใต้บ่ไปใต้บ่
ไม่เลยเหรอไม่เหรอ
อะไรคะ
ไม่หน่อย
ไอ้มวนซื่นกับเขาหน่อย
ก็ฝากละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่งด้วยนะคะสาวอีสานไอ้ยหนุ่มอีสานกับสาวใต้อ๋อเดี๋ยวเก็บไว้ให้น้องดีกว่า ก็คือกันนะคะ
โอเค
นี่ฟังผมก่อนฟังผมก่อน เราจะฝากเป็นภาษาใต้ฝั่งใต้วันบ้าง
ค่ะก็ฟังละครด้วยนะคะ มนต์รักลูกทุ่ง2567อ่ะเริ่มทองแดงแล้ว เริ่มทองแดงแล้ว ก็ ตอนนี้นะคะวันศุกร์กันเป็นตอนแรกเลยฝากทุกคนนะคะ พี่น้องชาวใต้ฝากติดตามพวกเราทุกตัวละครเลยนะคะ บอกว่าสนุกแน่นอนร้อยจังหู้ค่ะพี่น้อง
นี่
เหนือเหนือเหนือไปเหนือไปเหนือ
สักหน่อย
เจ้า ไม่ได้เป็นคนภาคอีสานเหมือนกัน
ฝากพี่ม่อน
ภาคกลางดิภาคกลางภาคกลาง
พี่ม่อนฝากทางเราหน่อยแฟนๆ
ก็ฝากด้วยนะครับผมมนต์รักลูกทุ่งนะครับ ก็สนุกแน่นอนครับ ได้เห็นอีกหนึ่ง character ของหลาย ๆ คนในที่นี้ที่แตกต่างออกไปจากที่เคยเล่นกันแน่นอนนะครับสำหรับแฟน ๆ ของศิลปินแต่ละคนนะครับ เรื่องนี้สนุกแน่นอนครับ พี่มิวพี่มิวฝากรวมๆหน่อย
Finally
Finally
ใครก่อน
เรามีฝั่ง international
เอาชาลอตอินเตอร์ก่อนชาลอตอินเตอร์ก่อน
Hi international fans, I don't know if you guys are watching or not, but tonight's gonna be the first episode of Mon Rak Luk Thung 2000 2567. So I hope you guys enjoy the movie and don't forget to like recap how do you feel after watching it, and don't forget to watch until the first episode to the last episode. Thank you.
สุดยอด
แล้วมา recap กันนะครับ
ครับผมก็สุดท้ายครับผมก็
International fan.
อ่ะก็อยู่พูดไปแล้วนี่นา
เออ
สวัสดีครับทุกคน
อันนี้ก็สำเนียงภาษาลูกครึ่ง
ภาษาลูกครึ่งไม่รวมรวมรวมแล้วเหมือนกันก็อย่างที่ทุกคนบอกนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่หวังว่าทุกคนจะรักในเวอร์ชันนี้นะครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจทำงานมากทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยครับผมก็ฝากติดตามด้วยช่อง 3 EP แรกวันนี้เวลา4ทุ่ม45 นาทีครับผมฝากด้วยนะครับ
แฟนๆ
โอ้โหครบ
ซับน้ำตาให้กับพี่คว้าวกับทองกวาวใน EP ไหนไม่รู้นะ
หรือเปล่า
มีไม่มีครับแต่ซับแบบผมว่าซับแบบร้องไห้
นะฮะเตรียมลุ้นกันได้นะครับผมมนต์รักลูกทุ่ง 2567 นะครับผม4ทุ่ม 45 นาทีย้ำรอบที่ 100 นะฮะก็เอาเป็นว่าสนุกครบรสแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้
ขอบคุณทั้ง 8 ท่านมากๆ
ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้เอเนจีเหลือล้นมากนะฮะ รายการแรกด้วยนะครับที่มากันในวันนี้ เดี๋ยวเขาต้องต่อกันอีกยาว
เย็นว่าจะยังไงกัน
หลังๆก็จะเริ่ม
บ่ายก็เริ่มแล้ว
ๆ เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะอ่ะแล้วมาพบกันใหม่นะครับผมสำหรับครอบครัวบันเทิงออนไลน์นะฮะวันนี้เราสองคนพี่แป๊ะแล้วก็เหล่านักแสดงมนต์รักลูกทุ่ง 2567 ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย